จะได้ ปุ๋ยอินทรีย์ วิศวกรรมแม่โจ้ขนาด1 ตันครับ กะเอาครับฐานเนาะ2 เมตร 1 2พอดีนะครับอยู่ตรงนี้ วัดไปทางนู้นยาว4 เมตร 1 2 3 4 5พอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราจะใส่ฟางชั้นแรกก่อน วางฟางเข้าไป พอวางฟางเสร็จก็ เอา มูลโคนะครับ ขี้วัวเนาะโรยบนฟางแล้วก็จะใช้น้ำรดโอเคเดี๋ยวดูวิธีทำนะครับ ต่อไปใส่ปุ๋ยครับ ปุ๋ย สาดเข้าไป ถ้าให้ดีควรเป็นปุ๋ยที่ไม่เปียกจะดีมากครับ แล้วก็เป็นผงละเอียดนะจะดีมากเลย นี้ก็ ถือว่าพอใช้ได้ครับ
ให้ปุ๋ยใส่
เดี๋ยวดูทางนี้ดูปุ๋ยทางนี้ ปุ๋ยที่ดีควรประมาณนี้ครับ นี่ เป็นผง แบบนี้จะดีมากเลย ปุ๋ยคอกอย่าเอาปุ๋ยเปียกเนาะ เราก็จะใส่แบบนี้ครับเป็นชั้นไปเรื่อยๆก็จะเป็นฟาง แล้วก็เป็นขี้วัวเนาะแล้วก็รดน้ำนะครับ ก็ใส่อย่างนี้ใส่ให้ทั่วครับ พูดง่ายๆก็คือตัวปุ๋ยเนี่ยเป็นตัวมีจุลินทรีย์ครับอยู่ในปุ๋ย เสร็จแล้วฟางเนี่ย ฟางจะเป็นอาหาร ฟางนี่เป็นอาหารนะครับ ฟางจะเป็นอาหารของปุ๋ย เสร็จแล้วปุ๋ยเนี่ยจะกินฟางแล้วก็จะ เกิดเป็นเขาเรียกว่าการย่อยเนาะแล้วก็หน่วยก็จะเล็กต้นไม้ก็จะสามารถ นำไปเป็นอาหารได้ครับ มีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนะครับ ครบเลย ก็คือโรยปุ๋ยให้ทั่ว ครับโรยให้ทั่ว ให้ได้ขนาดความสูงประมาณ1 เมตรครับ เป็นแนวสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยม สูง1 เมตร ก็จะได้ขนาดปุ๋ย1 ตันนะครับ เมื่อเห็นว่าทั่วถึงแล้วนะครับอาจจะขาดตรงนั้นอีกนิดหน่อย ใช้น้ำรดครับ ถ้ามีสายยางรดเลยครับถ้าเป็นอย่างนี้ก็อาจจะใช้เวลาหน่อยนะครับ แบบนี้ครับ รดให้พอชุ่มรดให้ชุ่มครับ ไม่ต้องเปียกมาก ให้ฟางชุ่ม นะครับ ฟางชุ่มแล้วก็เปียก ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้เกิดกับปฏิกิริยานะครับ การย่อยสลายเนาะ หลังจากนี้จะใช้เวลา2 เดือนครับ จะย่อยนะครับฟางปุ๋ยเนี่ยจะย่อยฟางเลย จะกลายเป็นปุ๋ยละเอียดทั้งหมดเลย ครับแบบนี้ครับไปเรื่อยๆให้ชุ่มให้รอบแล้วก็ขึ้นชั้นที่2ก็คือ ใส่ฟางแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำไปแบบนี้แหละครับสูงให้ได้ประมาณ1 เมตร แล้วมาคอยติดตามตอนต่อไปนะครับ โอเคครับ ชั้นที่2ครับผมชั้นที่2ชั้นที่2นี่เลยก็เหมือนเดิมครับใส่ปุ๋ย ใส่ฟางก่อนเนาะใส่ปุ๋ย รดน้ำใส่ฟางใส่ปุ๋ยรดน้ำใส่ฟางใส่ปุ๋ยรดน้ำ ทำแบบนี้ครับให้สูงขนาด1 เมตรครับผม ก็จะได้ปุ๋ย1 ตันเนาะโอเค ได้แล้วประมาณ40 เซนติเมตรครับ 40% พักเบรกกินข้าวก่อน ครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆ 40% แล้วครับ ครับอันนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ชั้นสุดท้ายก็ใช้ ขี้วัวเนาะ ทับ ไว้ที่ชั้นบนนะครับ ทับหนาๆหน่อยนะครับแล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มเนาะ ครับ นี่ครับ ก็ความยาวขนาด 4 เมตรครับ ความกว้างก็ขนาด 2 เมตรครับผม ยาว 4 เมตร กว้าง 2 เมตร สูงได้ 1 เมตรก็จะเป็นปุ๋ยขนาด 1 ตันนะครับ ครับสำหรับในตอนที่ 1 ก็จะ แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนตอนที่ 2 นั้นจะเป็นเรื่องของการ ลดน้ำแล้วก็การเติมน้ำ ปุ๋ยในกองปุ๋ยด้านในนะครับ เมื่อเวลามาถึงนะครับ แล้วก็ในส่วนตอนที่ 3 นั้นจะเป็นเรื่องของการ หยุดปฏิกิริยาการย่อยสลายหรือการจะเก็บ ปุ๋ยนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมาก ที่ติดตามครับ พี่โม่บ๊ายบายหน่อย สวัสดีครับ